สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาดูแม่ไก่นะครับ ตัวนี้ ลูกค้าปิดไปแล้วนะครับ ตัวนี้ไปอยู่ชลบุรีนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้ผมบอกว่าผมรับประกันให้นะครับ เป็นลูกค้าคน คนแรกที่ผมรับประกันนะครับ แล้วผมมั่นใจนะครับว่ามันดีนะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูแม่เขาว่าพันธุกรรมที่สายเลือดพวกนี้มันจะดูไม่ยากนะครับ จำตัวนี้ไว้นะครับ พันธุกรรมนี่มันจะถอดแบบออกมาจากแม่เลยนะฮะ นี่นะฮะ ดูนะครับ ชวบนี่ เหมือนกันไหมครับ เนี่ย นี่คือสายของเพชรคีรีนะฮะ เป็นไก่ที่เบอร์แข้งนะครับ ดื้อแข้งมากครับ สายนี้คือดื้อแข้งมากนะ แล้วแข้งดีนะเนี่ย เหมือนกันไหมครับ นู่น นี่นะฮะ ตัวอย่างที่แม่พันธุ์นะครับ คือตัวเมียเนี่ย มันจะดูง่าย เพราะว่าหนึ่งคือพันธุกรรมเนี่ยมันจะถอดแบบออกมาสองอย่างคือ ไม่ทางพ่อก็ทางแม่นะครับ แต่ตัวนี้คือจะถอดแบบออกมาจากแม่เลยนะครับ สีสัน หน้าตานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหงอนช่อเหมือนกันครับ ตัวนั้นก็หงอนช่อนะ บอกว่ารับประกันให้เลยครับ เบอร์แข้งแน่นอน หาพ่อคือปากไว แล้วก็ถ้าไม่มีปากไวก็เป็นไก่ที่มีแข้งหน้าก็ได้นะครับ ดูออกมาใช้งานได้แน่นอนนะฮะว่าผมขายไปออกไปหมดแล้วนะครับ ลูกลูกสาวเขานะครับ เนี่ย สวยมากนะครับ ไก่มีผลงานหมดนะครับ เนี่ย สีสันนี่บอกเลยว่าถอดแบบกันมาเลยนะครับ เนี่ย ดูหน้าตาอ่อนช่อสวยมากฮะนี่ ก็ยังไงก็ยินดีกับคนที่ได้ไปด้วยนะครับ เบอร์แข้งแน่นอนครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ